เห็นว่าอาจจะพ่ายแพ้ได้ทุกเมื่อ พวกเขาตีกันได้อย่างไร ตูกูเฟิงอดร้องลั่นไม่ได้ ธรรมะและอธรรมอยู่ร่วมกันไม่ได้ หากสำนักอินขุยสามารถเอาชนะซือเฟยเซวีนได้ หรือฆ่า สำนักมาในการต่อสู้ครั้งนี้ก็จะเหนือกว่า ตูกูเฟิงมองซือเฟยเซวีนที่กำลังต้านทานอย่างสุดกำลัง ในสายตาลึกๆฉายแววเสียดาย ฮึม สำนักมารก็ไม่ใช่ของดีอะไร แผ่นดินต้าสุยกลายเป็นแบบนี้ ก็มีส่วนหนึ่งเป็นเพราะสำนักมาร พวกเขายุยงส่งเสริมอยู่เบื้องหลัง พวกเขาชอบที่สุดคือใต้ล่าวุ่นวาย ฮูหยินผู้เฒ่าพูดอย่างดูถูก แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าอะไร โอรสวรรค์ทรงพระปรีชาสามารถ ตัวตลกเหล่านี้ไม่มีค่าอะไร ฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกโชคดี ตอนที่เกิดความวุ่นวายในเจียงตู ฮูหยินผู้เฒ่าคิดจะออกจากเจียงตู กลับไปกวนจงไปพึ่งหลี่หยวน ไม่คิดว่าสถานการณ์จะพลิกผัน ฝ่าบาททรงซ่อนตัวลึก ในช่วงเวลาที่สำคัญ สังหารยอดฝีมือของตระกูลอวีเวินอย่างอวีเวินเฮาจี สร้างชัยชนะในคราวเดียว โชคดีที่ตัวเองไม่ได้ไปเร็ว มิฉะนั้น จะเจอสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างไร หลี่ฟาแม้จะเก่งกาจ แต่ที่เก่งที่สุด ก็เป็นยอดฝีมือระดับแปดเซียนเทียน หรือจะว่าฉือหังจิ้งใจ วัดจีเนียนล้วนอยู่ฝ่ายนี้ แม้แต่หนิงเต้าฉีผู้สันโดษก็ อยู่ฝ่ายตรงข้าม แต่ทั้งหมดนี้ไม่เก่งกาจเท่าโอรสวรรค์ ตัวเองสามารถเข้าสู่ระดับปรมาจารย์ได้ทุกเมื่อ นี่คือที่พึ่งที่ใหญ่ที่สุด ปังเสียงเบาๆดังขึ้น การต่อสู้จบลง ตามที่ทุกคนคาดการณ์ ยอดฝีมือของชือหังจิ้งใจคนเดียวต้านทานไม่ได้ ในไม่ช้าก็ถูกหยางกวางจัดการอย่างง่ายดาย จากนั้นก็เห็นหยางกวางไขว้มือไว้ด้านหลัง สบายสบาย ค่อยๆเดินมา ยิ้มพลางมองการต่อสู้ตรงหน้า ข้าคารวะฝ่าบาท ตูกูเฟิงเห็น รีบมาคารวะ ฮูหยินผู้เฒ่ามาแล้ว หยางกวางพยักหน้า สายตามองไปที่ฮูหยินผู้เฒ่า ระดับเจ็ดเซียนเทียนก็เป็นยอดฝีมือที่หาได้ยาก แข็งแกร่งกว่าตูกูเฟิง ไม่น่าแปลกใจที่ตระกูลตูกูให้ฮูหยินผู้เฒ่าเป็นใหญ่ นักพรตหญิงหนีเร็ว หญิงวัยกลางคนชุดดำ เห็นหยางกวางฆ่ายอดฝีมือของชือหังจิ้งใจแล้ว พลันก็ฉายแววตกใจ พลังของอีกฝ่ายไม่ต่างจากตัวเองมากนัก ถูกหยางกวางฆ่าอย่างง่ายดาย คิดว่าตัวเองก็คงไม่ดีไปกว่ากัน เมื่อคิดถึงตรงนี้ รีบกระตุ้นให้หวานหวานหนี ตัวเองร่างไหววูบก็พุ่งเข้าหาหยางกวาง คิดจะใช้ชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องการหนีของหวานหวาน ฮูหยินผู้เฒ่ารั้งคนคนนี้ไว้สักครู่ หยางกวางร่างเหมือนสายฟ้า ในอากาศปรากฏเงาซ้อนมือขวาเป็นกรงเล็บ พุ่งเข้าหาหวานหวาน กระบี่ในมือซ้ายหลุดมือ ขวางทางหนีของซือเฟยซุน ข้ายังไม่ได้บอกให้ไป หวานหวานยังคงอยู่ต่อเถอะ เสียงของหยางกว่างเพิ่งจบ มือขวาก็จับผ้าไหมสีเลือด ดึงทีเดียวก็ดึงหวานหวานลงมา นักพรตหญิงหนีเร็ว ผู้พิทักษ์อีกคนเห็น บนใบหน้าพลันปรากฏแววเด็ดเดี่ยว พุ่งเข้าหาหยางกวาง หาที่ตายหยางกวางมือหนึ่งเป็นหยิน มือหนึ่งเป็นหยาง พลังหยินหยางไทเกกกระแทกเข้ากับร่างของผู้พิทักษ์อย่างแรง พลังมหาศาลบดขยี้พลังชีวิตของอีกฝ่ายในทันที สังหารอีกฝ่าย อาจารย์อาหวานหวานแข็งแรง ในสายตาลึกๆมีความเศร้า ในไม่ช้าก็ถูกความเย็นชาแทนที่ สุดท้ายแม้แต่ผ้าไหมสีแดงบนร่างกายก็ไม่เอาแล้ว ร่างกายเหมือนสายฟ้า อาศัยโอกาสหนีไปไกล ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ เป็นยอดฝีมือของสำนักมารจริงๆ ใจเย็นชา พบว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ก็เอาชีวิตตัวเองเป็นใหญ่ในทันที และทิ้งทุกสิ่งที่ละทิ้งได้ หนีไป หวานหวานชื่อหังจิ้งใจและฝ่ายธรรมะในใต้ล่า จะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ซือเฟยเซวีนมองหวานหวานที่บินหนีไป สีหน้าเย็นชา เสียงที่เย็นชาดังไปไกล คิกคิกศิษย์พี่ ครั้งหน้าพบกัน ข้าควรจะเรียกท่านว่าพระสนม ยินดีด้วยที่พี่สาวจะได้เป็นพระสนมของต้าสุย หวานหวานไม่เกรงกลัว เสียงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ดังก้องวังหลวง นางเองก็เป็นนักพรตหญิงของสำนักมาร เป็นศัตรูโดยกำเนิดกับซือเฟยเซวีน ยิ่งซือเฟยเซวีนโชคร้าย นางก็ยิ่งดีใจ หัวใจของซือเฟยเซวีนดิ่งลง กลายเป็นพระสนมของต้าสุย อาจจะดูเป็นเกียรติสำหรับผู้หญิงทั่วไป แต่สำหรับซือเฟยเซวีนแล้ว นี่เจ็บปวดยิ่งกว่าตาย ใจกระบี่กระจ่าง ใจกระบี่กระจ่าง ในวิชาดาบชื่อหังระบุไว้อย่างชัดเจน การสูญเสียพรหมจรรย์เท่ากับสูญเสียโอกาสที่จะก้าวสู่ จุดสูงสุดของดาบ ชื่อหังจิ้งใจไม่ห้ามความรัก แม้แต่ยังเน้นความรัก แต่ความรักแบบนี้เป็นเพียงความคิด พูดแบบสมัยใหม่ คือความรักแบบพลาโต ความรักลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป แต่เพื่อไต่เต้าสู่จุดสูงสุดของดาบ ก็เป็นเพียงเรื่องของอารมณ์ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่น เผชิญหน้ากับโอรสวรรค์แห่งต้าสุยที่มีชื่อเสียงไม่ดี นี่เป็นไปได้หรือ ซือเฟยเซวีน ดูเหมือนจะเห็นอนาคตที่น่าเศร้าของตัวเองแล้ว นางหยิบกระบี่ข้างๆขึ้นมา เตรียมจะปาดคอตัวเอง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตรงหน้ามีนิ้วสองนิ้ว นิ้วหนีบกระบี่ไว้ ไม่สามารถขยับได้เลย ซือเซียนจือทำไมถึงคิดสั้น ที่มาคือสายตาที่อ่อนโยนของหยางกวาง จักรพรรดิโง่หากเจ้าต้องการรังแกข้า ข้าตายก็ไม่ยอมให้เจ้าสมหวัง ซือเฟยเซวีหน้าซีด ในสายตาฉาย แววเด็ดเดี่ยว เจ้าคิดว่าเจ้าตายแล้วจะเปลี่ยนอะไรได้หรือ หากเจ้าตาย ข้าจะแขวนเจ้าไว้บนกำแพงเมืองเจียงตู ข้างบนเขียนว่านักพรตหญิงแห่งชื่อหังจิ้งใจซือเฟยเซวีน แน่นอนว่าไม่ใส่เสื้อผ้า เจ้า หยางกวางมองอีกฝ่ายอย่างดูถูก แค่นเสียงเย็นชาข้าเชื่อว่า ในโลกมีคนมากมาย ที่อยากจะเห็น โฉมหน้าที่แท้จริงของนักพรตหญิงแห่งชื่อหังจิ้งใจ ไรยังอายซือเฟยเซวีนตาแดงก่ำ อดด่าไม่ได้ หยางกว่างมองซือเฟยเซวีนตรงหน้า ซือเฟยเซวีนยืนนิ่ง สีหน้าสงบนิ่ง บนใบหน้าที่เหมือนหยก มีความซีดเผือดที่ไม่แข็งแรง คือผลจากการบาดเจ็บเมื่อครู่ อย่างไรก็ตามสีขาวที่ไม่แข็งแรงนี้ ทำให้นางดูอ่อนแอ เพิ่มความงามขึ้นมา ซือเซียนจือเป็นอย่างไรบ้าง เข้ามานั่งสิ หยางกวางมองอีกฝ่ายแวบหนึ่ง หัวเราะเบาๆ วางใจ ตราบใดที่เจ้าฆ่าตัวตาย ข้าจะไม่บังคับเจ้า แน่นอนว่าเจ้าก็อยากคิดจะออกจากที่นี่ หยางกวางยื่นนิ้วขวาออกไป ปิดตันเถียนของซือเฟยเซวีน ตอนนี้ซือเฟยเซวีน ไม่ต่างจากผู้หญิงธรรมดา แม้จะเป็นเช่นนี้ หยางกวางก็จะไม่ให้ซือเฟยเซวีน ออกจากสายตา ชื่อหังจิ้งใจเก่งกาจเกินไป สำนักที่ประกอบด้วยผู้หญิง ถึงกับกล้าควบคุมความรุ่งเรืองและความเสื่อมของจักรวรรดิ ฝ่าบาทท่านปล่อยข้าไปเถอะ ชื่อหังจิ้งใจไม่ใช่สำนักธรรมดา ในฐานะดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในยุทธภพ มีบัญชาเดียว จะมีคนมากมายมาสร้างปัญหาให้ฝ่าบาท ฝ่าบาทจะถูกรบกวนทั้งวันทั้งคืน จริงๆแล้วซือเฟยเซวีในใจหวาดกลัวมาก หยางกว่างเป็นคนที่ไม่ทำตามกฎ เผชิญหน้ากับตัวเองที่เป็นหญิงสาวอ่อนแอ ไม่มีใจเมตตาเลย คำพูดที่พูดออกมา แม้แต่นางก็ยังตกใจ หากตัวเองทำให้เขาโกรธ ก็ไม่รู้ว่าจะมีจุดจบอย่างไร เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวคนทรยศเหล่านั้นหรือ จะกลัวนักฆ่าเหล่านั้นหรือ หยางกว่างพูดขึ้นมาทันที สือเซียนจือเจ้าว่าในโลกนี้ หากไม่มีคนในยุทธภพอย่างพวกเจ้า ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ซือเฟยเซวีนได้ยิน สีหน้างงไปชั่วขณะ ในไม่ช้าก็เข้าใจความคิดของหยางกวาง ในดวงตามีความหวาดกลัว นางไม่คิดว่าความทะเยอทะยานของหยางกวางจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ฝ่าบาทนี่เป็นไปไม่ได้ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในยุทธภพมีมากมาย ท่านจะทำได้อย่างไร บีบบังคับให้พวกเขายอมจำนนทีละคน ซือเฟยเซวีนส่ายหน้า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในยุทธภพ ใต้ล่ามีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในยุทธภพเพียงแห่งเดียว นั่นคือกองทัพของมหาวิทยาลัยของข้า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในยุทธภพใดๆได้แต่เชื่อฟังคำสั่งของมหาวิทยาลัยของข้า มิฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ หยางกวางดูมีความหวังคำพูดนี้ไม่ใช่เรื่องโกหก คิดว่าเขามีระบบ ในอนาคตจะต้องไร้เทียมทาน ตอนนั้นการคุกคามใต้ล่าก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ซือเฟยเซวีนพูดอะไรไม่ออกแล้ว จักรพรรดิตรงหน้าอาจจะเป็นคนบ้า หรือไม่ก็มีความสามารถที่แน่นอน นางนึกถึงวรยุทธ์ของหยางกวางขึ้นมาทันที ในใจพลันไม่แน่ใจ แฟนคลับของเจ้ามีไม่น้อยจริงๆหยางกวางมองนางแวบหนึ่ง แล้วมองไปไกลๆแฟนคลับซือเฟยเซวีนงง กำลังถามว่าแฟนคลับนี้หมายความว่าอะไร ก็มองตามสายตาของหยางกวางไป บนใบหน้าพลันปรากฏสีหน้าที่ซับซ้อน ชุดขาวค่อยๆเดินมา หน้าตาหล่อเหลา สุภาพเรียบร้อย เหมือนคุณชายตระกูลใหญ่ เดินอย่างสง่างาม มีเสน่ห์ คือศิษย์ของราชามารซือจือเซวีน คุณชายมากรักแห่งสำนักควาเจียนโหซีไป ที่ใดมีซือเฟยเซวีนก็ต้องมีหวานหวาน ที่ใดมีซือเฟยเซวีน ก็ต้องมีคุณชายมากรักโหซีไป เสน่ห์ของเซียนจือช่างยิ่งใหญ่จริงๆหยางกว่างแค่นเสียงเย็นชา เพียงแต่คนเหล่านี้ไม่เห็นราชสำนักอยู่ในสายตา วังหลวงจะเข้ามาก็เข้ามาได้หรือ ช่างกล้าหาญจริงๆซือเฟยเซวีนมองหยางด้วยสายตาที่ซับซ้อน นี่ก็เพราะหยางกว่างวรยุทธสูงส่ง ถึงมีความคิดแบบนี้ หากเป็นเมื่อก่อน จักรพรรดิแม้จะโกรธก็ไม่มีวิธีอะไร คุณชายโหท่านไม่ควรมา ซือเฟยเซวีนมองชายหนุ่มตรงหน้า ในใจบอกว่าไม่ซาบซึ้งก็โกหก แต่ก็เป็นเพียงความซาบซึ้ง นักพรตหญิงของชือหังจิ้งใจสามารถมีความรักได้ แต่ทั้งชีวิตรักได้คนเดียว โหซีไปเห็นได้ชัดว่าไม่ได้อยู่ในนั้น เซียนจือเสี่ยงมาเจียงตู โหจะมาช่วยได้อย่างไร เสียงของโหซีไปไพเราะมาก เขาประสานมือคานมาหยางกว่างแล้วพูดว่า ฝ่าบาท โหซีไปยินดีเข้ารับราชการในกองทัพสิบปี ขอฝ่าบาททรงไว้ชีวิตสื่อเซียนจือ คุณชายโหท่านไม่ต้องทำเช่นนี้ ซือเฟยเซวีนส่ายหน้าอีกครั้งแล้วพูดว่า ชีวิตคนเรามีกี่สิบปี นางรู้ว่าโหซีไปมาจากสำนักควาเจียน ปรารถนาชีวิตอิสระที่สุด ให้เขารับใช้ต้าสุยสิบ ปี นี่เป็นการเสียสละเพียงใด โหซีไปเจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไป สิบคนอย่างเจ้าก็เทียบไม่ได้กับซือเฟยเซวินคนเดียว ให้เจ้าเข้าร่วมกองทัพต้าสุยของข้า เจ้าจะทำอะไรได้ หรือว่าเป็นเรื่องดนตรีหมากรุกอักษรศิลป์ภาพวาด เจ้าอย่าล้อเล่นเลย เห็นแก่อาจารย์ของเจ้า ออกไปจากที่นี่ซะ มิฉะนั้น ความผิดฐานบุกรุกวังหลวง ก็จะทำให้เจ้าหัวหลุดจากบ่า หยางกว่างสายหน้า แม้ระยุทธ์ของโหซีไปจะไม่เลว ในฝ่ายอธรรมก็ไม่ได้ทำผิดอะไร แต่หยางกว่างดูถูกคนแบบนี้ อากาศหนาวขนาดนี้ยังใส่ชุดขาว มาปรากฏตัวต่อหน้า ยังกล้าขอความเมตตาให้ซือเฟยเซวีน คิดจริงๆว่าตัวเองต้องให้หน้าอีกฝ่าย โหซีไปหน้าแดง บนใบหน้าที่หล่อเหลาปรากฏรอยยิ้มกระอักกระอ่วน แม้เขาจะมาจากสำนักควาเจียน แต่ก็ไม่ได้ทำเรื่องชั่วร้ายอะไร เขาเป็นคนใจดีอ่อนโยน ในยุทธภพมีมนุษยสัมพันธ์ดี เพียงแต่ทั้งหมดนี้อยู่ที่หยางกวาง ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไร จักรพรรดิไม่สนใจชื่อเสียงของเขาเลย และยังเยาะเย้ยถากถาง คุณชายโหท่านกลับไปเถอะ ที่นี่ไม่เหมาะกับท่าน ฝ่าบาทก็แค่ให้ข้าอยู่ต่อเพื่อหารือเรื่องต่างๆไม่ใช่เพราะเรื่องอื่น ซือเฟยเซวินหน้าเศร้าหมอง จักรพรรดิแม้จะทรงพระปรีชาสามารถ แต่คนของท่านล่ะ พวกเขาก็วรยุทธ์สูงส่งหรือ เราทำอะไรไม่ได้ เจ้ายังทำอะไรขุนนางเหล่านั้นไม่ได้อีกหรือ โหซีไปเปลี่ยนสีหน้าอย่างรวดเร็ว ผู้เสียงดังช่างเป็นขุนนางกบฏจริงๆ ฮิฮิขุนนางของข้า ส่วนใหญ่มาจากตระกูลใหญ่ กำลังเบื้องหลังของพวกเขาก็แข็งแกร่งมาก พวกเจ้ากล้ามากก็ไม่แน่ว่าจะกล้ายุ่งกับพวกเขา อีกอย่างแม้จะฆ่าพวกเขาแล้วจะทำไม เจ้าคิดว่า คนในตระกูลใหญ่จะปล่อยพวกเจ้าไปหรือ หยางกว่างโบกแขนเสื้อขึ้น โหซีไปยังไม่ทันได้ตอบสนอง ก็รู้สึกว่า มีพลังมหาศาลพุ่งออกมา พลังกระแทกเข้ากับร่างกายอย่างแรง กระเด็นไปหลายจ้าง กระแทกเข้ากับพื้นอย่างแรง โหซีไปกระอักเลือดออกมา ในดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะรับกระบวนท่าของหยางกว่างไม่ได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว ส่งคนคนนี้ไปที่บ้านของผู้อาวุโสเพ ให้เขาสั่งสอนศิษย์ของตัวเองให้ดี หยางกว่างแค่นเสียงเย็นชาคนในฝ่ายอธรรม ถึงกับตามนักพรตหญิงของชือหังจิ้งใจ ก็รู้ว่าราชามารสอนศิษย์ของตัวเองอย่างไร คุณชายโหรักษาตัวด้วย ซือเฟยเซวีนถอนหายใจ ได้แต่เดินตามหยางกว่างไป เฟยเซวีนซีไปจะช่วยเจ้าออกไปแน่นอน โหซีไปมองเงาร่างที่จากไปของซือเฟยเซวีน ในใจพลันเสียใจ หากวันยุทธของตัวเองสูงส่งกว่านี้ จะมีเรื่องวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในตำหนักหยางกว่างนั่งอยู่บนบัลลังก์ แต่ซือเฟยเซวินยืนอยู่ข้างๆอย่างระมัดระวัง บนใบหน้ายังมีความหวาดกลัว ตอนนี้พลังลมปราณของนางถูกปิด ความเป็นความตายไม่ได้อยู่ในมือตัวเอง หากหยางกว่างมีความเคลื่อนไหวอะไรจริงๆนางแม้แต่โอกาสที่จะตายก็ไม่มี ข้าได้ยินว่าสือเซียนจือเคยใช้ชื่อปลอมว่าฉินชวน เดินทางไปทั่วใต้ล่าเพื่อสืบหาขุนศึกในโลกมนุษย์ ยังได้สนทนาธรรมกับหลี่ซื่อหมิน ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ หยางกว่างยิ้มพลางมองซือเฟยเซวีน เฟยเซวีนแต่เดิมรับบัญชาจากอาจารย์ให้เดินทางไปทั่วใต้ล่า ในใจของซือเฟยเซวีนประหลาดใจ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานางเคย แอบสังเกตการขุนศึกในโลกมนุษย์ และยังได้พบกับหลี่ซื่อหมิน สุดท้ายหลังจากสนทนากัน ก็ตัดสินว่าหลี่ซื่อหมินคืออรสวรรค์ที่แท้จริง ฝ่ายธรรมะที่นำโดยชือหังจิ้งใจและวัดจีเนียน ตัดสินใจสนับสนุนหลี่ซื่อในกวนจง ก็เพราะเหตุผลนี้ หากจักรพรรดิในอดีตรู้ แผ่นดินของตัวเอง ถูกตัดสินอย่างง่ายดายเช่นนี้ ก็ไม่รู้ว่าในใจจะคิดอย่างไร หยางกว่างถอนหายใจทันที รวบรวมพลังฝ่ายธรรมะสนับสนุนกษัตริย์ผู้ทรงธรรม เพื่อให้ใต้ล่าสงบสุขโดยเร็ว นี่ไม่ใช่เรื่องดีหรือ สรรพสัตว์ในใต้ล่าสามารถลดความทุกข์จากสงครามได้ ซื่อเฟยเซวีนไม่ยอม การแย่งชิงความเป็นใหญ่ในใต้ล่า ความรุ่งเรืองและความเสื่อมของราชวงศ์มีเหตุผลของมัน จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะความต้องการของคน เรื่องใหญ่ในประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ จะเปลี่ยนแปลงเพราะคนไม่กี่คนได้อย่างไร เพราะมีการเปลี่ยนแปลง หยางกว่างดูถูกมาก หากใต้ล่าถูกตัดสินโดยคนไม่กี่คน นั่นคือเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด แน่นอนว่าในโลกที่วรยุทธ์สูงส่งนี้ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงๆมีหงร้องที่เขาฉีซาน จึงทำให้โจแทนที่ซางตอนนี้ ฝ่ายธรรมะที่นำโดยชือหังจิ้งใจ ก็ไม่ใช่ว่าดูถูกแผ่นดินต้าสุยหรือ จึงทำให้แผ่นดินล่มสลาย น่าเสียดายที่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว ในโลกนี้ มีผีเสื้อชื่อหยางกว่างเพิ่มขึ้นมา ปีกกระพือ เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อย่างเงียบๆประชาชนคือหลักฐานของใต้ล่า ฝ่าบาททรงใช้พระราชอำนาจในทางที่ผิดจะมีผลเช่นวันนี้ แผ่นดินต้าสุยล่มสลายจริงๆแล้วเป็นความผิดของฝ่าบาท คือฝ่าบาททรงผิดต่อประชาชน ฝ่าบาทไม่เข้าใจเหตุผลนี้หรือ ซือเฟยเซวีนเกลี้ยกล่อมอีกครั้ง กล่าวว่าแม้ฝ่าบาทจะได้รับชัยชนะเพียงเล็กน้อยชั่วคราว แต่เมื่อเทียบกับเรื่องใหญ่ในใต้ล่าก็ไม่มีค่าอะไร ฝ่าบาทอีกไม่นาน ขุนศึกต่างๆจะมุ่งเป้ามาที่ฝ่าบาท ใช้ทุกวิถีทาง ฝ่าบาทต้านทานคนเดียวได้ จะต้านทานคนทั้งใต้ล่าได้อย่างไร ฝ่าบาทไม่สู้ไปวัดจิ้งเมียนพร้อมเฟยเซวีน ในวัดมียอดฝีมือนับไม่ถ้วน สามารถปกป้องฝ่าบาทได้อย่างแน่นอน สามารถให้ฝ่าบาทใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุข ทุกเมื่อ ตราบใดที่ได้โอกาส ซือเฟยเซวีนก็เกลี้ยกล่อมหยางกวาง ในสายตาของนาง หากสามารถเกลี้ยกล่อมหยางกวางให้วางดาบ และทิ้งตำแหน่ง ก็จะทำให้ใต้ล่าสงบสุขได้อย่างแน่นอน และนางก็คิดว่าตัวเองทำเช่นนี้ เพื่อหยางกวาง หากหยางกวางเป็นคนฉลาด ก็จะยอมรับข้อเสนอของตัวเอง น่าเสียดายที่หยางกวางไม่เหมือนคนอื่น ทฤษฎีของซือเฟยเซวีน ในสายตาของหยางกวางนั้นเพ้อฝันเกินไป การแย่งชิงความเป็นใหญ่ในใต้ล่าไม่เจ้าตายก็ฆ่าตาย แม้ตัวเองจะไปซ่อนตัวที่วัดจิ้งเนียนแล้วจะทำไม หลี่หยวนต้องมองตัวเองเป็นศัตรูคู่อาฆาต ตอนนั้น ยาพิษแก้วเดียวก็เอาชีวิตตัวเองได้ ตอนนั้นวัดจิ้งเนียน จะยังปกป้องตัวเองไหม คำตอบคือเป็นไปไม่ได้ แม้แต่ตอนนั้นไม่ต้องให้หลี่หยวนลงมือ วัดจิ้งเนียนก็จะลงมือกับตัวเอง สือเซียนจือในเมื่อต้องการเลือกกษัตริย์ เชื่อว่าตัวเองคงจะมีความรู้ในการปกครองประเทศ ก็มีใจอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามไม่สู้เล่าให้ข้าฟังหน่อย ดีที่สุดคือเขียนเป็นฎีกาให้ข้าอ่าน หยางกวางเตรียมจะรีดไถขนแกะอีกแล้ว จดหมายที่ฟ่านชิงหุยเขียนให้ตัวเองในอดีต นานเกินไป ไม่มีประโยชน์แล้ว ซือเฟอร์เซวีนตรงหน้าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ในเมื่อฝ่าบาทต้องการดู งั้นเฟอร์เซวีนก็จะเขียนให้ฝ่าบาท ซือเฟอร์เซวีนได้ยินก็ดีใจมาก นางกำลังคิดอยู่ว่า จะถ่ายทอดทฤษฎีการปกครองของตัวเองให้หยางกวางอย่างไร เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมหยางกวาง ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว ซือเฟอร์เซวีนย่อมไม่อยากพลาดโอกาส มานี่เตรียมพู่กันหมึก เมื่อคิดถึงผลผลิตจำนวนมากที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ช้าๆ บนใบหน้าของหยางกวางมีรอยยิ้มมากขึ้น โบกมือให้ขันทีนำพู่กันหมึกกระดาษมา ซือเฟยเซวีนก็ไม่เกรงใจ หาโต๊ะหนังสือแล้วนั่งลง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็เริ่มเขียนแนวคิดการปกครองของตัวเอง แต่หยางกว่างกลับพิงเก้าอี้ อ่านฎีกาต่อ ครึ่งชั่วยามต่อมา ซื่อเฟยเซวีนลุกขึ้นยืน ส่งฎีกาในมือให้หยางกว่าง ติง เจ้าได้อ่าน เกี่ยวกับหนังสือการปกครองใต้ล่า ได้รับคัมภีร์ดาบชือหังเล่มที่หนึ่ง เสียงเหมือนเครื่องจักรดังขึ้นข้างหูหยางกว่าง เหมือนกินผลไม้ทิพย์ อ่านฎีกาของสือเซียนจื่อแล้ว เหมือนได้เข้าใจ คนอย่างสือเซียนจื่อ เมตตากรุณา ข้าชื่นชมมาก หยางกว่างพอใจมาก แค่บทความเดียว ก็ได้จากซือเฟยเซวีน คัมภีร์ดาบชือหังเล่มที่หนึ่ง ต่อไปเขาเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากขึ้น คิดว่าซ่านเหรอลิ่งต้าฉีที่ได้ชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งของใต้ล่า เพื่อที่จะได้เห็นคัมภีร์ดาบชือหัง ไม่รู้ว่ายอมรับเงื่อนไขของฟ่านชิงหุยไปกี่ข้อ แต่ตัวเอง แค่อ่านฎีกาที่ซือเฟยเซวีนเขียนก็พอแล้ว ประโยชน์แบบนี้หาได้ที่ไหน ตราบใดที่ฝ่าบาททรงโปรดก็พอแล้ว ซือเฟยเซวีน คิดจริงๆว่าหยางกว่างเห็นด้วยกับความคิดของตัวเอง ในใจดีใจมาก รีบพูดว่าเอาอย่างนี้ สือเซียนจื่อข้าไม่ฆ่าเจ้า ยิ่งไม่แตะต้องเจ้าแม้แต่น้อย แต่ก็ปล่อยเจ้าไปไม่ได้ เจ้าคือผู้ท่องยุทธภพในนามของชือหังจิ้งใจ มีอิทธิพลมากเกินไป หากเจ้าไปก็ไม่เป็นผลดีต่อต้าสุยของข้า ข้าเห็นเจ้าก็ให้เจ้าอยู่ข้างกายข้า เป็นเลขา เถอะ หยางกว่างยิ้มมุมปาก มีเรื่องให้เลขา ทำ ไม่มีเรื่องก็ เลขาซือเฟยเซวีในใจถอนหายใจ สุดท้ายก็อดถามไม่ได้ ไม่รู้ว่าเลขานี้รับผิดชอบอะไร จัดระเบียบฎีกา เพื่อให้ข้าอ่านง่ายขึ้น คุณก็สามารถมุ่งเน้นไปที่เนื้อหาของเอกสารได้ เขียนอะไรบางอย่างส่งให้ข้าดู หยางกว่างไม่ใส่ใจ การเก็บซือเฟยเซวีนไว้ก็เพื่อรีดไถขนแกะต่อ จะมีแกะที่เหมาะสมอย่างซือเฟยเซวีนได้ที่ไหน ซือเฟยเซวีนคนนี้ลังเล ในอดีตอาจารย์อาของเจ้าปี้ซิ่วซิง เพื่อโปรดราชามารซือจือเซวีน ยอมแต่งงานกับอีกฝ่าย อะไรเจ้าไม่อยากให้ใต้ล่าสงบสุขหรือ เจ้าก็สามารถอยู่ข้างกายข้าเกลี้ยกล่อมข้าได้ บางทีสักวันหนึ่ง จุดประสงค์ของเจ้าก็จะสำเร็จ ซือเฟยเซวีนได้ยินก็หน้าเปลี่ยนสี เรื่องของอาจารย์อาปี้ซิ่วซิงนางย่อมรู้ สลกายให้มารคงจะเป็นเช่นนี้ ปี้ซิ่วซิง ก็เป็นแบบอย่างที่ฟ้านชิงหุยมักจะยกมา ซือเฟยเซวีนไม่คิดว่าสักวันหนึ่ง ทั้งหมดนี้จะมาถึงตัวเอง บางที นี่คือชะตากรรมของทายาทชื่อหังจิ้งใจของเรา ซือเฟยเซวีนนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เฟยเซวีนยอมรับ ราชวงศ์สุยไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้านหนึ่งของตำหนัก มักจะมีเงาร่างที่งดงามเพิ่มขึ้นมา นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆบันทึกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในราชสำนัก ฝ่าบาทนี่คือล่าสุด รายชื่อสำนักที่ถูกปราบในบริเวณเจียงตู เกราะดังขึ้นสวีจือหลินเดินเข้ามา ในมือมีรายชื่อ สวีชิงเหนื่อยแล้ว ทั้งหมดนี้เจ้าคัดลอกมาหรือ หยางกว่างเปิดรายชื่อ พบว่าลายมือในรายชื่อไม่เลว ถามอย่างสงสัย ข้าข้ายังไม่มีปัญญาเขียนตัวอักษรให้สวยงาม สวีจือหลินหน้าเจือน นี่ไม่ได้ เจ้าฝึกตำราอายุวัฒนะสำเร็จแล้ว ในอนาคตปรมาจารย์อาจจะหลอกได้ ตามเหตุผล เจ้าเรียนอะไรก็เร็ว การเขียนอ่านก็เหมือนกัน คนมีความสามารถเป็นแม่ทัพใหญ่จะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ได้อย่างไร ให้เจ้ากับโค้จงอ่านเขียนด้วยกัน หยางกว่างพลันไม่พอใจ ตำราอายุวัฒนะ ลึกลับเพียงใด หลายพันปีมานี้ มีข่าวลือว่ามีเพียงกวงเฉินจือคนเดียวที่ฝึกสำเร็จ คนอื่นไม่มีใครฝึกสำเร็จ ตอนนี้มีโค้จงและสวีจือหลิงเพิ่มขึ้นมา แต่แม้แต่สองคนนี้ ก็ได้แต่เข้าใจแต่พูดไม่ได้ ยิ่งเขียน หยางกว่างก็อยากจะเห็น ความเก่งกาจของตำราอายุวัฒนะ มีข่าวลือว่าตำราอายุวัฒนะเกี่ยวข้องกับประตูเซียน ฝึกสำเร็จแล้วสามารถเป็นเซียนได้ คนอื่นไม่มีโอกาส หยางกว่างอาจจะมีโอกาส แน่นอนว่าก่อนหน้านั้น ก่อนอื่นคือโค้จงและสวีจือหลิง ทั้งสองต้องอ่านออกเขียนได้ ต้องเขียนเป็นบทความได้ มีแต่เช่นนี้ หยางกวางถึงจะมีโอกาสได้ความลับของตำราอายุวัฒนะ ฝ่าบาท ข้าข้ากังวลว่าจะไม่มีเวลา บนใบหน้าของสวีจือหลิงมีความกระอักกระอ่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นในตำหนัก ยังมีหญิงสาวสวยคนหนึ่ง นางรู้ว่าหญิงสาวสวยคนนี้ คือทายาทฉือหังจิ้งใจผู้เขย่าขวัญใต้ล่า ในใจยิ่งกระอักกระอ่วน ไม่มีเวลาเป็นข้ออ้าง เป็นพวกเจ้าเองที่ไม่อยากเรียน หยางกว่างแค่นเสียงเย็นชา เจ้ารู้ความสำคัญของการอ่านออกเขียนได้หรือไม่ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แม้แต่ชื่อตัวเองก็เขียนไม่ได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ คัมภีร์ลับประดับฟ้าเล่มหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าเจ้า เขารู้จักเจ้า เจ้าไม่รู้จักเขาน่าเสียดายไหม ก่อนหน้านี้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่น่าอาย ใต้ล่านี้ การอ่านออกเขียนได้ อยู่ในมือตระกูลใหญ่ ก็เพราะเหตุนี้ ตระกูลใหญ่เหล่านี้ถึงควบคุมอำนาจในราชสำนักได้ ควบคุมความรู้ คือควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง สวีชิง เจ้าไม่อยากควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองหรือ ในคำพูดของหยางกว่างเต็มไปด้วยการล่อลวง ฝ่าบาทรอให้ข้ากลับไป จะต้องเชิญคนมาสอนข้าอ่านเขียน ใบหน้าของสวีจือหลิงแดงเล็กน้อย เขาถูกหยางกว่างพูดจนอาย ให้คนอื่นมาสอน ไม่สู้ให้ข้ามาสอนพวกเจ้าเอง มานี่ไปเรียกนายพลโคมาร้อง ข้าจะสอนเขาอ่านเขียนด้วยตัวเอง หยางกว่างเผยความตื่นเต้น การสอนมังกรคู่อ่านเขียน ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดี สวีจือหลิงไม่รู้จะทำอย่างไรดี แต่ไม่สามารถขัดขืนได้ นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆ ขันทีข้างๆเตรียมให้ พู่กันหมึกกระดาษ ครู่ต่อมา ก็เห็นโค้จงเดินเข้ามา เห็นเขาเดินเหมือนมังกรเหมือนเสือ ระหว่างเดินพลังรอบกายยิ่งใหญ่ แสดงถึงความสง่างามที่ไม่ธรรมดา ซือเฟยเซวีนที่นั่งเงียบๆบนใบหน้าฉายแววประหลาดใจ สวีจือหลิงเมื่อครู่มีออร่าเหนือโลก เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการฝึกเต๋า และโคจงมีพลังยิ่งใหญ่ สง่างาม เป็นมังกรที่ชัดเจน แต่คนแบบนี้